ต้องบอกว่าเรียนเรื่อง คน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 ผู้บายเป็นให้ว่านั่น
ก็ว่าไม่ขาย
บายหัว ซื้อมาเลย ซื้อมาเขาว่าไม่ผู้ตาเขากับผู้ตาเขาบอกเขาแก่เขาดอก เป็นนอกเป็นแนวอันนี้ว่าปวดขาหลายเลยไปยื่นผู้เพิ่นขยันเลยว่าเพิ่นแล้วจังเอามา ผู้เฒ่าจุดธูปเจ็ดดอกออกจากคอก อยู่กับปากเขาบอกเขาดอก แนวไหนก็ได้ ก็เป็นอย่างนี้ ไม่เห็นเดี๋ยวเขาขายอยู่วัดแพงล้านห้า
ขอจับหน่อย
เนี่ยพูดบายเป็นอย่างนี้
ขอจับหน่อย
ลูกข้อนาน แต่มันก็เคยบายด้วยแล้วเอ็กอัพหรือบายคนบายหินกัน
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ โอ้ยหนูเก่งมากเลยอ่ะ
ครับเขาบอกว่ามีอีกตัว
คนเก่ง
อันนี้วัด
หันหน้ามานะ รูปเบาๆจับเบาๆ หนูต้องจับเบาๆแบบนี้ หนูค่อยๆจับแบบนี้ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ คนเก่ง ขอบคุณนะคะ หันหน้ามา หันหน้ามา โอ้ ทำไมหนูเก่งจังเลยคะ โอ้ย เก่งมาก เก่งมากเลย ขอบคุณนะ ขอดูหน้าหน่อย ยิ้มเป็นไหมเนี่ย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากเลย